กราบสวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อยู่กับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นทำนานะคะ
ตอนนี้กำลังทำอะไร
ลก อันนี้เราลกแก้นะคะเราเอาก้าวมาเยอะเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็มาเตะนะคะ
อืม
แล้วก็มัดไว้เป็นแบบนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็จะดำนากันค่ะ
อืม
เพราะว่า
ดีบดีใครใครเป็นคนเตะนี่
อืมโลกกับใครบ้างเนี่ย
ดดีคนหลกคนเดียว <laughs> สนุกกับย่าเตะหนูว่าเตะทีละนิดแต่ย่าเตะโคตรไวเตะทีละแบบกำงู แบบเตะละทีละ เนี่ยเยอะกว่าอันนี้อีกอะ
อืม
คือหนูไม่สามารถทำได้หนูลองทำแล้วหนูทำไม่ได้
เนี่ยนี่
มันเกินขีดจำกัด
ของวัยรุ่น
เอาไหนดูหน้ามามีหน่อย คนถามหน้ามามีหายไปไหน เอาดูดู
ไปลกไปลกไปลกอย่ามานั่นนั้น
ดูหน้ามามีหน่อยเขาดูหน่อยอย่าหวงไหลหน้าก็ไม่ได้สดซะหน่อยไม่เหมือนตอนตื่นนอนสดก่อนคอกคอก ขึ้นไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้ย ขี้ตมก็ได้
ลงแล้วขึ้นขึ้นไม่ได้ อะ ได้แล้วหนึ่งมัดนะคะ นะอีกเยอะค่ะอีกนานเลยกว่าจะได้มัดที่สอง
อืม อืม
เอาไปเตะ
อืม เป็นไง
<laughs> แป๊บหนึ่งเอาเศษออก จุ่มน้ำก่อนนะคะทุกคนระวังนะคะเดี๋ยวโดนตะกล้อง
โอ้ยอย่าเตะมาทางนี้ได้
<laughs> เตะทางนี้ เนี่ย
อืม
เอาไปปลูกเลย
คือแบบเราต้องจุ่มนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็เตะค่ะ
ใช่ใช่ อืม
ชาติค่ะ
อย่าเอ็ดอันข้อกล้าหักเลยฮะ
การเตะต้องใช้พลังงานไหม
พลังงานดิฉัน
พลังขา
เหลือเพียบค่ะยังไม่ลดไปแค่สิบเปอร์เซ็นต์
พลังงานขา
เยอะเพียบเพียบ พลังงานที่ทั้งตัวที่ฉันไปใช้ไปคือสิบเปอร์เซ็นต์
อันมุนเมื่อและส่งไอ้ไดสิซักออกบัด
ทิ้งโลด มันรัดอิงติ้งแล้ว
พาคิดบ้านนะ
มันรัดอิงติ้งแล้ว เอาเยอะก่อน ตอนนี้ทำเหมือน ทำมัดเหมือนเมื่อกี้ให้หน่อย เหมือนเท่าเท่าเมื่อกี้เลยอะ ทำให้หน่อย เท่าเมื่อกี้เลย ถ้าแบบเท้ายาคือแบบหนูกำไม่ได้อะทุกคนคือมือหนูเล็กอะ ถ้าน้ำพุนะคะมากสุดที่น้ำพุกำได้คือเท่านี้ค่ะ นอกนั้นน้ำพุกำไม่ได้ค่ะ เบียดที่ แป๊บหนึ่งขอให้มันตรง ดึงอันนี้ออกมาไม่ตรงใส่กลับเข้าไป
มันไปได้บ่ทางนี้นะ
ทุกคนคะ หายไปกี่เดือนแล้วตะกล้อง ถ่ายอะไรนะถ่ายทุ่งนาบ่
เออ ก็ทำไปเลยถ่ายอยู่ น่าจะถ่ายไกลๆ มันจะได้เห็น
อย่าลงนะอย่าลงเด็ดขาด เตือนเลยตรงนั้นมันลึกอย่าลง นี่นะคะทุกคน เอาอย่า
ตะกล้องก็ฮ้อนแดดได้เว้ยเข้าโหมได้แต่กล้องก็ได้
เอา เร็วๆค่ะคุณหลกนะ หลกเร็วๆดิ เออ เล่นสปีด เตะไม่โดน
<laughs>
ไอ้ยะเตะไม่โดนนะคะทุกคน โอ้โหทำไมเราต้องฉีกขานี้ อยาก stream เกม ถ้าแบบเป็นคนดังแล้วก็จะ stream เกมให้ดูนะคะว่าโนโลพิกเล่นโคตรกาก
โอ้ไม่พูดเรื่องเกมเด้อ ออกจากโทรศัพท์มาห้ามพูดเรื่องเกม
โอเค ขึ้นปุ๊บอินเทอร์เน็ตนะอินเทอร์เน็ต อย่าเตะ
มัดแล้วโอ้เจ็บเอว นั่งก่อน เตะเลยนะ
อันนี้เตะแล้ว
เตะเลย
คนหลอกก็หลอกเร็วๆดิวะ หายหมดกระสอบแล้ว ขอขอขอ ขอขอพักเมื่อยก่อนนะทุกคน
ตัวเองเมื่อยก็
ใช่ <laughs> โย่ คือเวลาแบบหนูเตะใช่ไหมหนูต้องแบบเตะแบบห้ามเอาขาชิดกันอ่ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะล้มหงายหลังตีไปสามตลบ ครูดูดิทุกคน <laughs> ทุกคนดูนะคะ เท้าค่ะกางเกงค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ทิ้งหมดเลย
มันตั้งแต่มันลงมามันสาวเอาเลย
งามเลย พลังงานใช้ไปกับการเว้านะ
ไม่ หนูมีพลังงานเหลือเฟือ หนูก็เลยใช้ใช้ประโยชน์จากพลังงาน ถ้าไม่อยากให้หนูพูดก็ฟังจุกรูไปก็แล้ว
เอาเนี่ย ปิดคลิป ปิดคลิป
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องน้ำพริกด้วยนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ไม่งั้น คลิปแตกค่ะ ลงสามคลิป แม่ ถ้าหนูโตแล้วหนูจะตั้ง ช่องเป็นของตัวเองแล้วหนูจะ stream เกม หนูชอบ stream เกมความฝันของหนู stream เกม